นะนักเรียนนะเดี๋ยวอาจารย์บอกขาดสังกะสีให้ไปทำไงไปกินสังกะสีไปแทกสังกะสีฟันหักนะครับเข้าไปลำไส้พังอีกนะครับมันจะต้องกินอาหารที่มีสังกะสีอยู่หรือมีเหล็กอยู่พวกเลือดถ้าเลือดนะครับก็มันต้องเป็นไอออนนะที่อยู่ในรูปร่างของอาหารนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเพราะฉะนั้นคอควายก็ถูกอีกนะครับ งองูนะครับถ้าร่างกายได้รับเหล็กไม่เพียงพอก็จะทำให้เราเกิดโรคโลหิตจางโอ้โหอันนี้ทุกคนรู้ครับและถ้าขาดธาตุทองแดงทำให้ถ้าขาดธาตุทองแดงโทษนะครับทำให้เกิดโลหิตจางโอ้อันนี้ไม่ค่อยรู้กันนะครับไม่ค่อยรู้เรื่องกันนะครับตรงนี้ต้องระวังเลยนะขาดเหล็กทำไมอ่ะมันเกี่ยวข้องกับเมตาบอลิซึมมันต่อกันนะครับ โอเคนะทันนะตรงนี้นะ ต่อไป ข้อ1กขคงเพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อที่4ครับนักเรียนครับ สุดท้ายครับ30ครับ ถ้าเกิดสารสีเกิดสีโทษ ถ้าการเกิดสีของสารในชั้นของคาร์บอนเตตระคลอไรด์คาร์บอนเตตระคลอไรด์นะ CCl4 นะครับสารเป็นมะเร็งนะอันนี้ตัวนี้ต้องระวังนะเป็นมะเร็งเพราะนั้นเรียนก็อย่าไปอยู่ใกล้มันนักเป็นดังนี้ x 2บวก x ห้อย2โทษเกิดสีเขียว y 2เกิดสีชมพู z 2เกิดสีเหลืองนักเรียนต้องระวังเลยนะครับต้องระวังเลยแลบนี้การทดลองนี้นักเรียนต้องระวังเลย x ห้อย2สีเขียวนักเรียนจะใช้หมู่7หมู่7มีคลอรีนโบรมีนไอโอดีนคลอรีนโบรมีนไอโอดีนโบรมีนมีสีน้ำตาลไอโอดีนมีสีม่วงแดงละลายในคาร์บอนเตตระคลอไรด์ทำไมต้องไปละลายในคาร์บอนเตตระคลอไรด์เพราะคาร์บอนเตตระคลอไรด์เป็นโมเลกุลไม่มีขั้วไอ้นี่ก็เป็นโมเลกุลไม่มีขั้ว อย่าลืมนะครับหลักการละลายให้หลักไปแล้ว like dissolve like แปลว่าอะไรเหมือนต้องละลายได้เหมือนเหมือนต้องละลายได้เหมือนโมเลกุลมีขั้วจะต้องละลายได้ในตัวทำลายที่มีขั้วโมเลกุลไม่มีขั้วจะต้องละลายได้ในตัวทำลายที่ไม่มีขั้วจำได้ไหมเราเรียนผ่านกันมาแล้วน้ำกับน้ำมันรวมเป็นเนื้อเดียวกันไหมไม่ใช่ไหมทำไมไม่รวมเป็นเนื้อเดียวกันล่ะ น้ำมันอยู่ข้างบนน้ำอยู่ข้างล่างเพราะน้ำมันเป็นโมเลกุลไม่มีขั้วน้ำเป็นโมเลกุลมีขั้วเห็นไหมครับมันจะรวมกันไม่ได้เป็นอันขาดเลยนะครับ ต่อไปครับแลบครับตารางข้างล่างนี้แสดงการเกิดสีในชั้นของคาร์บอนเตตระคลอไรด์เมื่อผสมสารที่ต่างๆเป็นดังนี้แลบนี้นักเรียนต้องดูให้ดีเลยครับดูเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับสาหร่ายที่เป็นไอออนนะครับและตัวนี้ x บวกกับ x ละลายในนี้ไม่มีสีนะต้องจำให้ได้นะตัวนี้โทษ x 2ละลายในคาร์บอนเตตระคลอไรด์มีสีเขียวนะ y มีสีอะไรกินนี้สีชมพู z มีสีอะไรสีเหลืองตอนนี้การทดลองครับเห็นไหม เอาตัวนี้ผสมกับตัวนี้เดิมมีสีเขียวได้สีเขียวแสดงว่าไม่เกิดปฏิกิริยาเห็นไหมครับ y เดิมมีสีอะไรสีชมพูเอา x ลบใส่เข้าไปเป็นสีเขียวครับแสดงว่าเกิดปฏิกิริยาเห็นไหมสีเปลี่ยนไปต่อไปเอา x ลบไปใส่ใน z ได้สีเหลืองครับเดิมมีสีอะไรครับสีเหลืองใช่ไหมครับแสดงว่าไม่เกิดปฏิกิริยาเพราะนั้นแถวแรกนั้นเกิดปฏิกิริยาอันเดียวคืออันนี้นะครับเห็นไหมครับต่อไปครับ y Y ใส่ลงใน X 2เดิมมีสีเขียวได้สีเขียว ก็แสดงว่าไม่เกิดปฏิกิริยา ใส่ใน Y 2เดิมมีสีชมพูได้สีชมพู แสดงว่าไม่เกิดปฏิกิริยา ใส่ใน Z เดิมมีสีเหลืองได้สีเหลือง แสดงว่าไม่เกิดปฏิกิริยาเลย ทั้งทุกหลอดเลย แสดงว่าตัวนี้ให้อิเล็กตรอนได้ไม่ดี ให้อิเล็กตรอนได้ไม่ดี ถ้าให้อิเล็กตรอนได้ไม่ดี แสดงว่าเป็นตัว reduce ที่ไม่ดีนะตัว reduce คือตัวที่ให้อิเล็กตรอน สารใดก็ตามเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันออกออกให้จำได้ไหมออกออกให้ ให้ก็คือให้อิเล็กตรอน ให้อิเล็กตรอนปั๊บมีเลข oxidation number เพิ่มขึ้น มีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น เห็นไหมออกออกให้ เป็นตัวเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันต้องเป็นตัว reduce ตัวเองถูกออกซิไดซ์จำไว้ชั่นกับเอ็ดเหมือนกันตรงข้ามกับเซอร์ออกซิเดชัน oxidized แต่ reducer เห็นไหมตัวเองเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันต้องเกิดออกซิไดซ์ถูกออกซิไดซ์แต่เป็นตัว reducer เข้าไปก็คือ reducer โอเคนะ แต่ถ้าสารใดก็ตามเกิดปฏิกิริยา reduction re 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 รอรีก็รออะไร รอรีก็รอรับ รับอะไรล่ะปฏิกิริยาเคมีก็ต้องรับอิเล็กตรอน re รับลด oxidation ลด เห็นไหมเลข oxidation ลด reduction ต้องเติม ed เข้าไป reduction ต้องถูก reduce แต่เป็นตัว oxidizer อย่าลืมนะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับปฏิกิริยานี้ก็ red บวก ox ไม่ใช่ปฏิกิริยาวัวแดงนะ ก็ปฏิกิริยา redox reaction ปฏิกิริยา redox ก็คือปฏิกิริยาที่มีการเปลี่ยนแปลงเลข oxidation เกิดปฏิกิริยาทั้ง oxidation และ reduction มีการให้และมีการรับอิเล็กตรอนสำคัญที่สุดก็คือจำนวนอิเล็กตรอนที่ให้และรับต้องเท่ากัน เราได้เรียนผ่านกันมาแล้วนะครับ ทวนให้จำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้ก็กลับไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไป Z ครับ Z ลบเนี่ยไปใส่ใน X เดิมมีสีเขียวเฮ้ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเกิดปฏิกิริยา Y เดิมมีสีชมพูเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเกิดปฏิกิริยา Z เดิมมีสีเหลืองไม่ก็ยังเป็นสีเหลืองอยู่ไม่เกิดปฏิกิริยา แสดงว่าอันนี้เกิดปฏิกิริยาได้2หลอดได้2หลอดโทษ แต่อันนี้เกิดได้หลอดเดียวเห็นไหมครับ อันนี้ไม่เกิดเลย แสดงว่า Z ลบต้องให้อิเล็กตรอนเห็นไหมได้ดีที่สุด เมื่อ Z ลบให้อิเล็กตรอนได้ดีที่สุด แปลว่าเป็นตัว reduce ที่แรงที่สุด นี่นะครับ มาแล้วตัว reduce ตัว reduce reducer ต้องเกิดปฏิกิริยา oxidation แต่ถูก oxidize โอเคนะจำได้ยังชั่นเอ็ดเหมือนตรงข้ามเซอร์ oxidation ออกออกให้ออกออกให้เพิ่มออกออกให้รีลดรับจำได้นะออกออกให้รีลดรับชั่นเอ็ดเหมือนตรงข้ามกับเซอร์ oxidation ถูก oxidize แต่เป็นตัว reduce reduction ถูก reduce แต่เป็นตัว oxidize ปฏิกิริยา redox ครับเอาละครับความแรงมาแล้วเอาละพอรู้เรื่องไหมเพราะฉะนั้นกอไก่เอ้ย1 2 3 1 2 3 4เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการจะให้อิเล็กตรอนต้องประจุลบสิครับมีลบลบมากนี่มันก็ต้องให้ไอ้นี่เป็นโมเลกุลไม่ต้องไปเลือกมันอย่าไปเลือกเห็นนะเพราะนั้นข้อสอบเข้ามหาลัยเนี่ยมันตัดได้2ข้อแล้วถ้ามีความรู้พื้นฐานที่แน่นนะครับเพราะนั้นหนึ่งเนี่ยไม่ต้องไปเลือกมันไม่ให้อิเล็กตรอนหรอกครับอย่างนี้สิครับอิเล็กตรอนมันเกินถูกไหมมันก็ถึงให้ มันเป็นลบไงทำไมรู้ว่ามันอิเล็กตรอนมันเกินล่ะมันเป็นลบทำไมรู้เป็นลบล่ะโอ้โหเรียนมาเยอะเลยอิเล็กตรอนมีไฟฟ้าเป็นลบโปรตอนบวกนิวตรอนมีประจุไหมไม่มีแต่นิวตรอนไม่ใช่โปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอนนะอันนี้ต้องสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่3ครับ นักเรียนครับ ต่อไปเรื่อง ปริมาณสัมพันธ์ก่อนที่จะดูเรื่องปริมาณสัมพันธ์นั้น ก่อนที่จะดูเรื่องปริมาณสัมพันธ์นั้นขอให้นักเรียนดูหลักก่อนนะหลักนะฮะดูนะครับดูให้ดีนะครับหลัก ปริมาณสัมพันธ์ในปฏิกิริยาเคมีปริมาณสัมพันธ์ในปฏิกิริยาเคมีนักเรียนต้องดูนะหลักการเปลี่ยนโมลโอ้โหถ้าไม่ได้อันนี้เลิกเลยนะ จากที่นักเรียนเนี่ยไปอ่านหนังสือมาเต็มเลยนะครับ สรุปได้ดังรูปเนี่ย แล้วใช้จนกระทั่งจบมหาวิทยาลัยเลยถ้าไปเรียนวิทยาศาสตร์ นะครับจบมหาลัยเลยไปเรียนวิทยาศาสตร์นักเรียนดูให้ดีนะฮะ เอาละ ตอนนี้หลักการเปลี่ยนโมลโมลเนี่ย เป็นหัวใจโมลเนี่ยเป็นหัวใจเลย โทษ นะครับ ดูนะเดี๋ยวขอปรับนิดนึง โมลเนี่ยเป็นหัวใจเลย หัวใจก็คือโมลโมลเนี่ยคือ MOLE หรือตัวย่อคือ MOL นะฮะตัวย่อที่จะใช้สัญลักษณ์ย่อคือ N อะไรก็ตามวิ่งเข้าหาโมลต้องไปหาร อะไรก็ตามวิ่งเข้าไปหาโมลต้องไปหารจำหลักไว้เลย อะไรก็ตามวิ่งเข้าไปหาโมลจะต้องไปหารนะครับ วิ่งเข้าไปหาโมลนักเรียนครับอย่าลืมนะครับต้องไปหารนะครับวิ่งเข้าหาโมลต้องไปหารเพราะนั้นการออกข้อสอบวิ่งเข้าหาโมลนั้นมีวิธีการออกข้อสอบอยู่1 2 3 4 5 6 วิธีนี้เท่านั้น เรียนกระทั่งจบมหาลัยเลยจะต้องเป็นอย่างนี้หมดนะครับ อ้าววิธีที่1ทำไง วิธีที่1นะครับเอามวลหารด้วยมวลอะตอมก็กลายเป็นโมล เอามวลหารด้วยมวลอะตอมกลายเป็นโมลโมลตัวนี้เป็นมวลอะตอม มวลหารด้วยมวลอะตอมกลายเป็นโมล เอามวลหารด้วยมวลโมเลกุลก็กลายเป็นโมลแต่โมลนั้นเป็นโมลโมเลกุลแต่เขาไม่ต้องบอกนะเขารู้กันนะครับต่อไปครับเฉพาะแก๊สโอ้โหต้องระวังเฉพาะแก๊สนะ ปริมาตรหารด้วย 22.4 หรือ 2 เอาพันคูณเข้าไป ไอ้ตัวนี้เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ไอ้ตัวนี้เป็นลูกบาศก์เดซิเมตรคือลิตรตัวนี้เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร22400 ก็คือ 22,400 นะครับเอาพันคูณเข้าไปว่างี้เหอะ ปริมาตรนั้นต้องเป็นปริมาตรที่ STP STP นั่นคือ Standard Temperature and Pressure นะครับอุณหภูมิและความดันมาตรฐาน อุณหภูมิและความดันมาตรฐานก็คืออุณหภูมิที่0องศาเซลเซียส ความดัน1บรรยากาศความดัน1บรรยากาศหรือ760มิลลิเมตรประหลอดหรือ76เซนติเมตรประหลอดนะครับหรือ760ทหน่วยทางวิศวะหรือ 1.325 กิโลพาสกัลหรือ 1.0325 คูณด้วย 10 กำลัง 5 พาสกัลนะครับพาสกัลเอาละครับตรงนี้ต้องระวังเฉพาะจะใช้ไม้บรรทัดนี้ต้องเป็นก๊าซเท่านั้น จะใช้ไม้บรรทัดนี้ต้องเป็นก๊าซเท่านั้นอย่าลืมนะครับ ต่อไปถ้าบอกจำนวนอนุภาคมาหารด้วยเลขอโวกาโดหารด้วยเลขอโวกาโด 6.02 คูณด้วย 10 กำลัง 23 เลขอโวกาโดโจทย์ไม่บอกเป็นอันขาดเลยข้อสอบไม่บอกเป็นอันขาดนะครับหารด้วยเลขอโวกาโด 6.02 คูณด้วย 10 กำลัง 23 ก็กลายเป็นโมล ถ้าบอกเป็นสารละลายมา C ก็คือ concentration เอาความเข้มข้น V ปริมาตรหารด้วยพันเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรหรือเอาความเข้มข้น concentration คูณด้วยปริมาตรเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรก็กลายเป็นโมล นักเรียนครับหรือใช้สูตร PV เท่า nRT ทุกคนต้องรู้จักแน่เพราะนั้นหา N ออกมาครับเท่ากับ PV ส่วน RT P ความดัน V คือปริมาตร R ค่าคงที่สากลของก๊าซ T ต้องเป็นอุณหภูมิเคลวิน P ความดัน V ปริมาตร T อุณหภูมิเคลวินอุณหภูมิเคลวินเท่ากับ273 บวกกับองศาเซลเซียสนะครับ R นั้นมีค่าเท่ากับ 0.0821 ลิตรบรรยากาศ per K per โมลอย่าลืมนะครับข้อสอบบางครั้งไม่บอกปีไหนบอกมาก็โชคดีครับแต่ถ้าไม่บอกมาก็หา R จากสูตร PV เท่า nRT R ก็จะต้องกับพบนกครับ PV ส่วน NT เห็นไหมครับความดันก็1บรรยากาศ V ก็ 22.4 N ก็1โมล T ถ้า273 หารออกมาแล้วก็จะได้ 0.0821 นะครับเอาละครับตอนนี้ถ้าวิ่งออกจากโมลวิ่งออกจากโมลข้อสอบจะออกอยู่4ทางเห็นไหมถ้าวิ่งออกจากโมลข้อสอบจะออกอยู่4ทางนี่ดูให้ดีเลย ถ้าเปลี่ยนโมลอะตอมให้กลายเป็นมวลก็คูณด้วยมวลอะตอมเปลี่ยนโมลโมเลกุลให้กลายเป็นมวลก็คูณด้วยมวลโมเลกุลเปลี่ยนโมลที่เป็นแก๊สนะครับให้กลายเป็นปริมาตรที่ STP จะต้องคูณด้วย 22.4 ลิตรหรือ 22400 ลูกบาศก์เซนติเมตรอย่าลืมนะครับ หรือ จะเปลี่ยนโมลให้กลายเป็นจำนวนอนุภาคก็คูณด้วยเลขโอโวกาโดก็คือ 6.02 คูณด้วย 10 กำลัง 23 นั่นแปลว่า เปลี่ยนอะไรก็ตามไปหาโมลต้องไปหารเปลี่ยนโมลเป็นอะไรก็ตามก็ไปคูณนักเรียนอย่าลืมนะครับอันนี้เป็นหลักที่สำคัญเลยนะครับเอาอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ หลักการเปลี่ยนโมล หลักการเปลี่ยนโมลนะครับเพราะนั้นโมลนี่ใหญ่สุด โมลนี่ใหญ่สุดโมลนี่ใหญ่สุดเลยนะครับโมลนี่ใหญ่สุดเลยนะอย่าลืมอะไรก็ตามวิ่งเข้าหาโมลต้องไปหารนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอามวลหารด้วยมวลอะตอมก็กลายเป็นโมลอะตอมถ้าเป็นมวลหารด้วยมวลโมเลกุลก็กลายเป็นโมลโมเลกุลถ้าเป็นแก๊สปริมาตรที่ STP หารด้วย 22.4 หรือหารด้วย 22400 ก็จะกลายเป็นโมลเอาจำนวนอนุภาคหารด้วยเลขโอโวกาโด 6.02 คูณด้วย 10 กำลัง 23 ก็กลายเป็นโมลเอาความข้นคูณปริมาตรหารด้วยพัน หรือความข้นคูณปริมาตรเป็นลิตรก็กลายเป็นโมลหรือเอา P คูณ V หาร RT ก็กลายเป็นโมลอย่าลืมนะครับ โน้ตที่สำคัญข้อสังเกต มวลอาจหาได้จากความหนาแน่น ความหนาแน่นเท่ากับมวลหารด้วยปริมาตรหรือ m เท่ากับ d คูณ v แต่ถอพนะครับ m อาจเท่ากับ s คูณ v เมื่อ s ก็คือถอพหรืออาจจะมีหน่วยเป็น ppm ppm ก็คือ part per million part per million คือมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมหรือมิลลิกรัมต่อลิตรนะครับหรือบอกมาเป็น ppb แล้วจะเน้นอีกทีหนึ่งก็ไมโครกรัมต่อกิโลกรัมหรือไมโครกรัมต่อลิตรครับ ตอนนี้เปลี่ยนโมลเป็นอะไรก็ตาม ข้อสอบจะออกอยู่ 4 ทาง ถ้าเปลี่ยนโมลอะตอมให้กลายเป็นมวลก็คูณด้วยมวลอะตอม เปลี่ยนโมลโมเลกุล รู้ไงเป็นโมเลกุลมากกว่า 2 อะตอมมากกว่า 1 อะตอมก็กลายเป็นโมเลกุล ถ้าอะตอมเดียวก็ถ้าเป็น หนึ่งอะตอมก็เป็นธาตุในตารางธาตุนั่นแหละครับ1เปลี่ยนโมลโมเลกุลให้กลายเป็นมวลก็คูณด้วยมวลโมเลกุล เปลี่ยนโมลให้กลายเป็นปริมาตรเฉพาะแก๊ส <laughs> อันนี้นักเรียนต้องระวังเลย คูณที่ 22.4 ลิตร หรือ 22,400 ลูกบาศก์เซนติเมตร เปลี่ยนโมลให้กลายเป็นจำนวนภาค ก็จะต้องคูณด้วย 6.02 คูณด้วย 10กำลัง23 นักเรียนครับ จำหลักให้ดีนะครับ เปลี่ยนอะไรก็ตามหาโมลไปหาร เปลี่ยนโมลไปอะไรก็ตามไปคูณ เข้ากี่ทาง ดูลูกศร 6 ออกกี่ทาง 4 ดูไปเถอะอย่างเงี้ยตลอดชาตินะครับ ไปไม่ว่าไปเรียนไปอะไรต่อที่ไหนเป็นญาตรีปั๊บก็ต้องเนี่ย และข้อสำคัญที่สุดก็คือตรงโน้ตนี้นะครับ ก็คือมวลอาจหาได้จากความหนาแน่นก็คือมวลหารด้วยปริมาตรหรือ m คูณ d m เท่ากับ d คูณ v หรือถ้าบอกถอพอมาก็ได้ d ก็มีหน่วยเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรถอพอไม่มีหน่วยนะครับ m เท่ากับ hv หรือ ppm ก็คือ part per million ก็คือมิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ถ้าโดยมวลมิลลิกรัมต่อลิตรนะครับก็โดยปริมาตรหรือ ppb ก็คือไมโครกรัมต่อกิโลกรัมถ้าโดยมวลนะครับไมโครกรัมต่อลิตรถ้าโดยปริมาตรนะครับ นักเรียนครับ จากหลักที่อาจารย์ให้มาวันที่ทั้งหมดนะครับ นักเรียนจะได้หลักนะครับต่างๆดูให้ดีนะครับ เพื่อที่ไปสอบ A-NET ให้ได้